น้องนนทวัฒน์
องค์จอมกษัตริย์ เล็บสิง ผู้ใหญ่ยิ่ง ยศศักดิ์ หัวใจเป็นแผล เมื่อแพ้รัก มันสอน มาปักอกฉัน แค่นี้ฉันไม่เคยเลือน ก็เพราะไอ้เพื่อนทำเจ็บ เหมือนน้ำมายอกปอกเล็บเจ็บใจไอ้เทพลังสรรค์ มันตอบสาร ว่าฉันเป็นสัตว์เหมือนมัน จะตัด สัมพันธ์
เราในน้ำเลอสวง ก็อยากจะทวง ทายทั้งที่ลงเนื้อเหลืองไอเรื่องความรักน้องอยากบอกทักพี่ท่าน เพราะเขามีผัวเป็นตัวตน เขาไม่ใช่คนตัวเปล่าพี่เองนั้นเป็น รักเก่า ก็อย่าได้เฝ้า ไฟฝัน
รับตำแหน่งราชครูผู้ให้ความรู้ตำลา พระองค์ต้องเก่งด้านวิชา สติปัญญาเชื่อมัน
เหมือนแผลอักเสบองค์เทพรังสรรค์เลือสู่แผลสั้นว่าเสียว เล็บสิงไม่สมไม่ได้ชมแม่เสียวนางหน้าซี่เสียวใจสั่น
ตัวของเราบ่าวกับนายยังนึกเจ็บใจแทนเจ้า เขาไม่ยกเมียให้เสียดังกล่าวเจ็บใจองค์เจ้ารังสรรค์ ควรยกพลช้างพลมา แล้วบุกไปฆ่าพวกมัน
ถวายบังคมพระยาค่ะทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมด้วยพระยาค่ะพระเชษฐา
เจริญสุขทุกๆคน พูดถึงเรื่องนี้ พี่เองยังเจ็บใจไม่หาย ไอ้เทพรังสรรค์ มันเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับพี่ แต่เมื่อครั้งอดีต พี่ไม่นึกเลย ว่ามันจะแย่งผู้หญิงคนที่พี่รักไป แต่ด้วยความเป็นเพื่อน พี่ได้ส่งสุพราชสารมา ไปขอตัวพิมณีกลับมา แต่เจ้ารู้ไหม มันกลับบอกปฏิเสธสารตาพี่
รางวัลไกเม
พี่จึงอยากจะรู้ ถ้าหากพวกเจ้าทุกคน และเจ้าเป็นพี่ ควรจะทำเช่นไรกัน
ขอเดชะเสด็จพี่ เก้าหม่อมชั้นเรือทรงคิดว่า เสด็จพี่นั้น ก็มีทุกอย่างเพียบพร้อมอยู่แล้ว เสด็จพี่อย่าลืมนะพี่คะ ว่าเสด็จพี่ ยังมีเสด็จพี่พระพินมณีอยู่ เสด็จพี่พี่คะ
ทำไมวะ
เสด็จพี่พินทอง กำลังจะตั้งพระครรภ์ เสด็จพี่อย่าลืมสิพี่คะเสด็จพี่กำลังจะมีลูกเก้าหม่อมฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะพี่คะ
เลอสวง
ขอเดชะอาทยาโทษไม่พ้นเกล้า
ว่ายังไงวะ
เกล้ากระหม่อมก็เห็นดีเห็นงาม ที่ไม่สมควรยกทัพไปนะพระพุทธเจ้าข้า
ใช่พี่
ราชครู
ขอได้ช้าพะยะค่ะ แต่เกล้ากระหม่อมฉันเห็นด้วยนะพะยะค่ะ พระองค์เทพรังสรรค์เคยเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับพระองค์ท่าน แต่ตอบสารกลับมาเยี่ยงนี้เกล้ากระหม่อมฉันคิดว่าองค์เทพรังสรรค์ก็คงไม่เห็นพระองค์ท่านอยู่ในสายตาแล้วล่ะพะยะค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ถ้าเกิดว่ากระหม่อมฉันเป็นพระองค์ท่านแล้ว กระหม่อมฉันจะสั่งทหารในกีฑากองทัพ เหยียบย่ำแผ่นดินของไอ้เทพรังสรรค์ และชิงตัวองค์หญิงพินมณี มาเป็นของตัวเองพระเจ้าค่ะ
หุบปากไม่พ่อยของมึงเดี๋ยวนี้ซะ ถ้ากูไม่คิด ว่ามึงเป็นทหารคู่ใจของเสด็จพี่กู กูจะสั่งให้ราชมันขุดหัวมึงทิ้งซะ
เหลือสวงหยุด
เสด็จพี่
ถ้าไม่เห็นดีด้วย ก็ไม่ต้องมาขวาง ทหารทุกคนรับคำสั่งกูให้ดี
พะยะค่ะ
จัดเตรียมกองทัพไปพร้อม วันนี้กูจะกีทากองทัพ
เสด็จพี่
ไปชิงตัวมณีกลับคืนมา
เชิญเสด็จเถิดพะยะค่ะ
สั่งทหารยกทัพเอิงเอยด้วยฉับไว
ฝ่าบาทใจเย็นๆพะยะค่ะ
กูจะยกทัพใหญ่กูจะยกทัพใหญ่เอ้ย ไม่ต่อตีนทหารทุกคนเคลื่อนกองทัพ
จะติดตามเจ้าพี่ไปเอิงเอยนี่ครานี้ เสด็จพี่ เรื่องเสด็จพี่พินมณีเรื่องเสด็จพี่พินนีเอ้ยไม่ดีแน่
องค์ราชบุตรน้ำเชี่ยวเก้ากระหม่อมว่าอย่าเพิ่งเอาเรือเข้าไปฝังเลยพระพุทธเจ้าค่ะ
ราชครู ติดตามเสด็จพี่ไปจะดีกว่าเราเป็นห่วงเสด็จพี่เหลือเกิน
ดูแลตัวเองด้วยพะยะค่ะ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องอรัญญาสะอื้นจะเป็นไปอย่างไร